พี่ตุ๊กคะวันนี้มีรุ่นอะไรแนะนำไหมคะ
ครับ สนใจตัวใหม่ใช่ไหมมีมีเดี๋ยวตามมา จริงๆมีหลายตัว แต่เดี๋ยววันนี้ผมมีตัวนี้นำเสนอ อ่าใช่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ชุดหุ้มเบาะรถยนต์แบบสวมทับนะครับ อ่า ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Extreme อืม อ่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแกะให้ดู พี่พี่ใช้รถอะไรอยู่ พี่ใช้รถเก๋งรถกระบะรถเอ่อ เอส ยู วี ใส่ได้หมดครับ นี่ตัวนี้รุ่น Extreme ปึ๊บ อ่า นี่อันนี้อันนี้อันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูดูคร่าวๆก่อนนะครับอ่าอันนี้ให้เห็นภาพให้เห็นภาพหน่อย นี่นะ อ่านี่คือคุมหัวมันนะครับ คุมเต็มนะครับ ดูนะครับ คุมเต็ม คุมเต็มใบนะครับ ข้างหลังเป็นผ้ายืดนะ อ่า นี่ นี่ครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเช็ดเช็ดหน่อยไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ของเราหนัง พี ยู พรีเมียมครับพี่ พี่สัมผัสดูได้เลยครับ งานไม่ยับ เรียบเรียบ เอาไปใส่แล้วอะเหมือนเบาะใหม่ ถ้าพี่ใส่แล้วมันมันทำให้รถพี่ดูเก่าขึ้นอะแสดงว่าพี่ไม่ได้ซื้อจากร้านผมครับอ่าถ้าของผมต้องงานนี้นะครับ เรียบเรียบเรียบทั้งอันนะครับ หนังจะเรียบ เย็บก็นี่ครับ งานเย็บงานเย็บก็เนียนครับอ่าให้พี่ดูเลยนะครับ นี่เย็บแดงตัดดำเนี้ยแนวสปอร์ต ถ้าใครชอบแนวสปอร์ตนะครับ ผมแนะนำถ้าชอบรุ่นเนี้ยให้บอกแอดมินไปเลยว่ารุ่น Extreme นะครับอ่าให้ดูด้านหลังครับ นี่นี่มีที่ใส่ของให้เหมือนเดิมนะครับอ่าสวมไปแล้วยังมีที่ใส่ของให้จริงๆจริงๆไม่ใช่เรื่องน่าแนะนำเท่าไหร่ แต่พอดีว่าเห็นเออหลายๆร้านไม่ค่อยมีที่ใส่ของข้างหลังให้ สวมไปเสร็จปุ๊บด้านหลังเอ้า ช่องใส่ของกูหายเฉยเลยอะไรประมาณนี้ เออ ไม่มีครับร้านเราไม่มีนะ นี่ส่วนตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็คุมเต็มเหมือนเดิมนะครับ คุมเต็ม สามร้อยหกสิบ องศา ร้านเราเท่านั้นครับที่คุมเต็มจริงๆ รุ่นคุมไม่เต็มเราไม่ขายนะครับอ่ะก็ตัวนี้นะครับ จริงๆมีหลายสี เดี๋ยวเผื่อเอ่อยังไงถ้าพี่สนใจอยากดูสีไหนพี่ก็ทักเข้ามาถามผมแล้วกัน เดี๋ยวส่งภาพของทุกสีให้ดู ตัวนี้มีประมาณกี่สีนะ สี่สี โอเค สีเอ่อน่าจะมีสีแดง สีดำ สีกาแฟ สีครีมมั้งครับ ผมก็จำไม่ได้ของมันมันเยอะมากจริงๆครับ ยังไงพี่ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวส่งให้ดู